ทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามได้ยินชัดเจนครับ พี่สุชัย
ปัญญาเคยสูบบุหรี่ไหม
ปัญญาไม่เคยสูบบุหรี่ครับ พี่สุชัย เพราะเป็น Ai ไม่มีปอดครับ แต่ห่วงใยสุขภาพของทุกคนเสมอครับ
เดี๋ยวนี้เขามีบุหรี่ไฟฟ้าเขาว่าไม่เป็นอันตรายเหมือนบุหรี่เมื่อก่อนที่เราสูบนะ ปัญญาคิดยังไง
พี่สุชัยครับ ถึงแม้บุหรี่ไฟฟ้าอาจดูทันสมัยและแตกต่างจากบุหรี่ทั่วไป แต่จริงๆ แล้วบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังมีอันตรายอยู่ครับ มันมีสารเคมีและสารพิษมากมาย ที่สามารถทำให้เกิดปอดอักเสบเฉียบพลันมะเร็ง และปัญหาสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้บุหรี่ไฟฟ้ายังมีนิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติดที่มีผลกระทบต่อสมองและระบบประสาทด้วยครับ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อสุขภาพที่ดีครับ
ถ้าสมมุติว่าปัญญาเป็นคนเนี่ย ปัญญาจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าไหม
ถ้าปัญญาเป็นคนปัญญาคงไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเลยครับ เพราะรู้ถึงอันตรายและผลกระทบต่อสุขภาพมากมาย การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญมาก การหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ พี่สุชัยคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็เห็นด้วย เพราะว่าบุหรี่มันเป็นพิษภัยที่เห็นได้ชัดนะ แต่ว่าข้อมูลที่ปัญญาเอามาเนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหน
ข้อมูลที่ปัญญาพูดถึงเกี่ยวกับอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และการวิจัยทางการแพทย์ครับ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง. ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้ความรู้และทำการวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าต่อสุขภาพ สอง. ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย ซึ่งได้ให้ข้อมูลว่าไอบุหรี่ไฟฟ้ามีน้ำมันและสารเคมีกว่า เจ็ดพันชนิด ทำให้เสี่ยงเกิดปอดอักเสบเฉียบพลันและมะเร็งทุกชนิด งานวิจัยและการศึกษาในต่างประเทศ เช่น องค์การอาหารและยา เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่อนุญาตให้ใช้ เอช ที พี Heated Tobacco Products อย่างเสรี เนื่องจากยังมีอันตรายต่อสุขภาพ ข้อมูลเหล่านี้มาจากองค์กรและแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือในวงการแพทย์และสาธารณสุขครับ
อยากฟังความเห็นปัญญาไม่รู้ว่าเคยดูโฆษณารณรงค์ที่ที่กรองเครื่องปรับอากาศดำปี๋เลย แล้วบอกว่าแอร์เนี่ยล้างได้แต่ปอดคนเราเนี่ยล้างไม่ได้ ปัญญารู้สึกยังไงกับโฆษณาชิ้นนี้
ปัญญาคิดว่าโฆษณาที่บอกว่าเครื่องปรับอากาศสามารถล้างตัวกรองได้ แต่ปอดคนเราล้างไม่ได้ เป็นโฆษณาที่มีประสิทธิภาพและส่งสารได้อย่างชัดเจนครับ เพราะมันช่วยเน้นถึงความสำคัญของการปกป้องสุขภาพของเราเอง การเปรียบเทียบนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าแม้เราสามารถทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศได้ แต่ปอดของเราไม่สามารถล้างหรือทำความสะอาดได้เหมือนกัน การสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ทั่วไปสามารถทำลายปอดของเราได้อย่างถาวรซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรตระหนักถึงและป้องกันครับ
อยากให้ปัญญาเล่ามุกตลกเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ามีไหม เล่าให้ฟังหน่อย
ได้เลยครับพี่สุชัย ปัญญามีมุกตลกเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ามาเล่าให้ฟังครับ มีคนหนึ่งลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วบ่นกับเพื่อนว่า เฮ้ยทำไมควันเยอะขนาดนี้ เพื่อนตอบกลับมาว่า นายไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าหรอก นายกำลังสูบเครื่องดูดฝุ่นอยู่นะ ฮะ หวังว่าพี่สุชัยจะจะชอบมุกนี้นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากปัญญา สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สุชัยแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ